ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ้าว
ครับ วันนี้เข้าตลาดวันแรก
<laughs>
ถามความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้เราเข้าตลาด mai แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็พูดเหมือนกับเราออกทะเลนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่า
แต่วันนี้เรา เรียกว่าเราออกโอเชียนแล้ว
อ่าค่ะ
นะครับ ก็ มีต้องเรียกว่าเราก็ดึงดูดนักลงทุนที่ใหญ่ขึ้นกินปลาใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งใจจะดึงดูดพวกนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติ
อือหือ
ครับ
อืม
ครับ
การที่เราแบบมุ่งหวังที่ย้าย SET เข้ามาเราก็ต้องมองแหละว่าเรามีดีอะไรและจุดเด่นธุรกิจของเรานั้นมีดีอะไรที่จะดึงดูดให้กองทุนเข้ามาบ้างล่ะคะ
โอเคก็แน่นอนนะครับย้ายจาก mai มา SET เนี่ยต้องบอกว่าเราก็มีperformance
ค่ะ
ดีที่ดีขึ้นแน่ๆแล้วก็ฐานะการเงินที่มั่นคงแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อย่างปัจจุบันอย่างที่ ผลประกอบการของเรา
ค่ะ
margin เราก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของกลุ่มอสังหาปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็หลักๆ A5 เนี่ยเราก็ เป็นคนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็เน้นแนวราบเป็นหลักคือเราทำทั้ง
ค่ะ
อืม
แนวราบแนวสูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราทำ profit margin ได้ค่อนข้างดีปัจจุบันก็อยู่ระดับประมาณ 30% นะ
อืมค่ะ
ครับ
ครับก็สูงกว่าเป้าเดิมเราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก20นะครับครับ
อืมค่ะ
ครับครับ
อือหือ
ก็ ทีนี้ในเรื่องของ การเข้ามาถือหุ้นของกองทุนสวีเดนและกองทุนอื่นๆในอนาคตจะมีเพิ่มเติมไหมครับหลังจากเราย้ายจาก mai เข้ามา SET แล้ว
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีหลายกองทุนเนี่ยนะครับที่เริ่มเข้ามาคุยกับเรา
ค่ะ อือหือ
แล้วเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนเมทา
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เนี่ยฮะมีกองทุนจากนอร์เวย์จากสวีเดน ที่มีเข้ามาคุยกับเราเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เขาสนใจค่ะเขาสนใจหรือว่าเขาอยากได้อะไรกับเรายังไงบ้างที่มีการพูดคุยกับทาง
ครับ
A5 เนี่ยค่ะ
ก็ที่เขาสนใจเลยคือเขาสนใจผลประกอบการเนี่ยว่าเอ้ยโอ้โหทำไมคุณทำ
ค่ะ
margin ได้ดีจัง
อ่าฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่
ค่ะ
ต้องเรียนได้ว่า PE ก็ยังต่ำอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับ PE เราอยู่แค่ 4-5 เท่าเอง
อือหือ
อืม
นะครับครับแล้วก็ผลประกอบการดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราก็อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
segment ที่ ซึ่งเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็น segment ที่ค่อนข้างยากลำบาก
อือหือ
แต่เรายังโตได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็
ค่ะ
shining อยู่ในกลุ่มที่ยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อยากทราบนิดนึงว่าส่วนใหญ่ที่ธุรกิจของเราเป็นแนวราบเนี่ยค่ะสัดส่วนของแนวราบเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ตอนนี้หลังจากจบโครงการต้นสนวัน
ค่ะ
Resident นะครับเรามีอยู่
ครับ
ค่ะ
3แบรนด์เรือธงก็คือมีแซงโรยัลจะเป็นบ้านระดับราคาตั้งแต่
ค่ะ อือฮึ
60 ถึง 200 ล้านนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
มีแบรนด์วานา Resident ก็จะเป็นแบรนด์ระดับ30
ค่ะ
ถึง 60 ล้านนะครับแล้วก็จะมีคอนโด
ค่ะ
Ultra Luxury เนี่ยที่ชื่อต้นสนวันนะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 20 ถึง
อ๋อ
200 ล้านเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งโซเอาไปแล้ว
อือฮึ
อืม
ครับ ครับแต่กี้กับ
ทำเลค่ะทำเลพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับกับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองฮะแล้วก็ถ้าเป็นแนวราบเนี่ยก็จะอยู่ในโซนที่พูดง่ายๆว่าเข้าเมืองสะดวก
อือฮึ
นะครับเข้าเมืองสะดวกครับ
ค่ะ
ครับ 30 นาทีก็ขับรถเข้าเมืองเข้า
อือฮึ
CBD 1 CBD 2ได้
ค่ะ
ครับ
กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างระหว่างต่างชาติหรือว่าลูกค้าคนไทยของเรายังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ
ของเราก็แล้วแต่ทำเลครับ
ค่ะอ่า
ถ้าเป็นทำเลโซนที่อยู่โซนตะวันออกใกล้สนามบินอันเนี้ยจะค่อนข้างดึงดูดลูกค้าต่างชาติ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะชาวจีนก็ค่อนข้างจะสนใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ของเราก็จะมีอยู่โซนตะวันตกด้วยคือโซนราชพฤกษ์
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นไทยล้วนนะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าโซนตะวันตกถ้าตะวันออกก็
ค่ะ
mix มีทั้งไทยทั้งจีน
ครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วส่วนถ้าเป็น ลูกค้าคอนโดที่อยู่ใน CBD อย่างต้นสนวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ 75% เป็นไทยฮะ
อือฮึ
ครับ
25%ก็ mix ฮะระหว่างเอเชียกับยุโรป
ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้ดูแล้วโอกาสของทาง A5 เนี่ยค่อนข้างที่เจอแล้วเรามีการวางกลยุทธ์ในอนาคตอย่างไรบ้างเพื่อที่จะสร้างการเติบโตให้กับทาง A5 มันต่อเนื่องแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นล่ะคะ
ครับ
โอเคก็ใน stage บริษัทอย่างเราอะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังเล็กอยู่เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเรายัง selective ได้คือเรายังไม่ต้องไปเล่นทุกตลาด
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็คือ เราก็ยังเล่นเราก็โฟกัสกับตลาดที่ เรียกได้ว่ามีกำลังซื้อ
อือฮึ
นะครับครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่ภาพรวมทั้งกลุ่มเนี่ยดูดีขึ้น
ค่ะ
เราก็จะขยับลงมาเล่น segment ที่เป็น mass มากขึ้น
ครับ
อืม
นะครับโดยเราจะเป็น พูดง่ายๆว่าเราก็จะหาเราจะเป็น niche market ในทุก segment
ค่ะ
อืม
ครับครับ
คุณศุภโชคครับแล้ว niche market ของเราเนี่ยครับเราโฟกัสไว้ว่าต้องเป็นตลาดราคาเท่าไหร่กลุ่มคนอะไรยังไงบ้างครับ
อือฮึ
โอเคอย่างปัจจุบันของเราบ้านถูกสุดเราก็30ล้านขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะอืม
ครับ
ครับก็ตอนนี้เรา ยัง target ตั้งแต่30ถึง200อยู่
ค่ะอือฮึ
นะครับครับแต่ถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้น นะครับ ภาพรวมตลาดอสังหาโดยรวมดีขึ้นเนี่ย เราก็กะว่าเราก็จะลงมาเล่นในตลาดที่ mass มากขึ้นก็คือบ้าน under 20ล้าน10ล้านอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมค่ะค่ะ
อืม ในตลาดระดับบนๆเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องการ
ครับ
กู้ไม่ผ่านเยอะหรือน้อยแค่ไหนครับ
เรียนอย่างนี้ครับส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยประมาณ 60% แล้วกันครับซื้อเงินสดถ้าเป็นตลาด
ค่ะ
over 30 ล้านนะฮะ
โอ
อื้ม
ค่ะ
อีก 40% เนี่ยก็คือกู้แต่กู้ไม่เยอะไม่ได้เน้น
ค่ะ
ครับ
LTV เป็นร้อย
อือหือ
ก็คือกู้ไม่เยอะคือกู้เพื่อเอา liquidity เท่านั้น
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ก็กู้ประมาณ
ครับ
60 70 80% ไม่เกิน
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับส่วนใหญ่ก็คือทางสถาบันการเงินผู้ปล่อยกู้ก็จะชอบลูกค้าของเรา
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเรามองแล้วเนี่ยโครงการในอนาคตเนี่ยเรามองว่าทำเลอยู่ตรงไหนหรือว่าเราจะไปในแนวราบหรือว่าเป็นคอนโดล่ะคะ
โครงการในอนาคตของเราตอนนี้ปัจจุบันของเราก็จะมีโครงการแซงโรโย1อันนี้อยู่
ค่ะ
ครับ
กรุงเทพกรีฑานะครับ
อ่า
ซึ่งเราเปิดขายมา2ปีแล้วอันนี้เหลือแค่2ยูนิตสุดท้ายละโครงการนี้
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีโครงการวานาเวสต์วิวราชพฤกษ์นะครับอันนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปีหน้าเราก็จะมีโครงการแซงโรโย2นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการทำแบรนด์ใหม่
อืม
อีก1แบรนด์นะครับปีหน้าเรามีอีก5โครงการครับปัจจุบันเรามีอยู่7นะครับ7โครงการก็คือ
ค่ะ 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 อือฮึ
ที่เปิดตัวแล้วก็คือมีซังโรโย1แล้วก็วานาเวสต์วิวนะครับ
ค่ะ
ที่กำลังจะเปิดตัวปีหน้าก็จะมีซังโรโย
อือฮึ
2แล้วก็จะเป็นแนวราบหมดเลยครับอีก5โครงการ
ค่ะ
ครับมูลค่าประมาณ 10,000 ล้าน
ค่ะ จากภาวะของอสังหาโดยรวมที่บอกว่าเออมันยังมีปัญหาหรือว่ากำลังซื้อณตอนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะขายยากขายลำบากในส่วนของเราเนี่ยมันได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีบ้างนะครับ
ค่ะ
มันจะมีเป็นเรื่องของมูดมากกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับคือตลาดเราเนี่ยคือคนมีตังในกระเป๋าอยู่แล้ว
อ่าครับ
ค่ะ
แต่เขาจะควักหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่เขาเชื่อมั่นไหมมูดเขาดีไหม
อือฮึ ค่ะ อืม
อย่าง ช่วงที่ผ่านมานะครับ Q3 เนี่ย
ค่ะ
สัญญาณมันเริ่มดีขึ้นดอกเบี้ยก็
อ่า
อืม
เริ่มลง
ค่ะ
ใช่ไหมครับเงินบาทก็เริ่มแข
อืม็
งขึ้นดอกอัตราดอกเบี้ยพอมันเป็นที่ทางขาลงเนี่ยตลาดหุ้นก็ดี
ค่ะ
ก็ตลาดหุ้นก็ดีคนกลุ่มนี้
อืม
เขาก็อิงกับตลาดหุ้นนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เขารู้สึกว่ามูดมันดีขึ้น
อือฮึ
นะครับผมว่ายอด
อืม
walk in ก็ดีขึ้นนะครับคนกล้าซื้อมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
อืม
ครับครับแต่ตลาดเนี้ยจะเป็นตลาดที่กลับได้เร็วสุด
ค่ะ
เพราะว่าเป็นตลาดที่คนมีตังค์อยู่แล้วรอแค่
ครับ
ขอให้มูดมันดี <laughs> ซึ่งช่วงนี้แนวโน้มเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อ่าตอนนี้เรามียอด backlog อยู่ในมืออยู่ที่เท่าไหร่แล้วอะคะ
ตอนนี้เรามี backlog อยู่ประมาณ 1,000 ล้านนะครับ
อืม
1,000 ล้านน่าจะโอนได้มากสุดช่วงไหนล่ะครับ
ครับ ก็น่า เป้าโอน 1,000 เนี่ยก็2ไตรมาสนี้เลยครับ Q4 กับ Q1
ค่ะ
อืม
อืม
Q4 ปี67แล้วก็ Q1 ปี68นะครับ
ค่ะ
เป็น Q4 ประมาณสัก 60% แล้วก็ Q1 อีกสัก 40%
อือฮึ
ครับ
ภายใน
ครับ
อีกเนี่ยค่ะปลายปีหรือว่า2เดือนสุดท้ายเนี่ยเรามีโครงการใหม่อะไรอยู่ในมือหรือเปล่าคะหรือมันจะไปปีหน้าเลยที่เรามีวางแผนไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็แผนปลายปี นี้ครับคือเดือนนี้เรา
ค่ะ
กะว่าเราจะเปิด presale 1โครงการ
อือฮึ
นะครับก็คือโครงการแซงโรยัล2ซึ่งแซงโรยัล1กรุงเทพกรีฑาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้แซงโรยัล2เราก็จะเปิดอยู่ตรงเมกะบางนา
อืม
นะครับย้ายจากกรุงเทพกรีฑาเป็นเมกะบางนาก็เป็น location ที่ดีครับ
ค่ะ
ใกล้เมือง
อือฮึ
แล้วก็ใกล้ห้างใกล้โรงเรียน
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวปลายปีนี้ขออภัยอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะรู้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นอสังหาออกมาหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ตรงเนี้ยถ้าเกิด
ครับ
อย่างแรก A5 คาดหวังอะไรสองถ้าเกิดมีมาตรการเหล่านั้นจริงเรามีโอกาสที่จะทำ รายได้หรือยอดขายเนี่ยได้มากกว่าเป้าเดิมไหมครับ
โอเคครับดีมากเลยครับ
ค่ะ
เรียนอย่างนี้ครับ พอเราอยู่ในตลาดบนเนี่ย ตลาดภาพรวมถามว่าต้องการอะไร
อืม
ก็ต้องการ เราคาดหวังอยากให้คนทำยังไงก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ให้คนมีกำลังซื้อได้ง่ายขึ้น
ครับ
อืม
นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย เรียนตามตรงว่าคนเนี่ยไม่ได้กลัวดอกเบี้ยนะฮะแต่ก็อย่าขึ้นแพง <laughs> แต่ห้ามขึ้นแพงคนไม่ได้กลัวดอกเบี้ย
ค่ะ
คนกลัวแบงค์ไม่ปล่อยสินเชื่อมากกว่า
ครับ
อืม
อืม
นะครับครับก็ หวังว่า มีมาตรการอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ financing แหละครับ
อืม
เข้ามาทำให้คนในทุกตลาดเนี่ยเขามีกำลังซื้อ
อืม
อืม
แล้วก็ทุกตลาดเนี่ยทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะครับ
ค่ะ
ครับอย่างตลาดบนเนี่ย ผมขอแค่มูดอย่างเดียว <laughs> ให้มูดมันดี
อือฮึ ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วเราจะมีเขาเรียกโปรโมชั่นหรือว่าจะมีทางการตลาดอะไรให้เอามาสนับสนุนตรงนี้บ้างหรือเปล่าล่ะคะ ทางเอไฟเราอะค่ะ
ส่วนใหญ่ปกติของเราก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นเร่งโอนนะครับ
ค่ะอือฮึ
อย่างที่ลดดอกเบี้ยมาเนี่ยถ้าเป็นตลาดภาพรวมทั่วไปนะครับ
ค่ะ
จริงๆถือว่าผู้ประกอบการได้2เด้งนะ
อืม
คือปกติเราขอสินเชื่อแบงค์ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ครับลด 0.25 โอเค
ค่ะ
margin เราดีขึ้น cost เราลดลงนะครับอีกเด้งหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะ
อ่า ค่ะ
subsidize ให้ลูกค้า สมมุติว่าฟรีดอกเบี้ย 0% เคยได้ยินใช่ไหมฮะแบบฟรีดอกเบี้ย
ค่ะ
0% 3 ปี 1 ปี 2 ปีแล้วแต่ใครจะเล่น
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
อืม
การลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะได้2ทาง เหมือนกันก็คือไอ้ตัวที่ไป
ค่ะ
subsidize ให้ลูกค้าแล้วกับตัวที่ได้ลดจาก Project Finance ตัวเอง
ครับ
ครับ ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้คุณ
สุภโชค
พูดถึงคุณศุภโชคนะคะพูดถึงว่าในอนาคตเนี่ยถึงแม้ว่าเราเห็นแล้วว่าสถานการณ์ของอสังหาของเราเนี่ยมันอาจจะอ่อนแอลงไปบ้างเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะเริ่มฟื้นหรือว่ามันจะดีขึ้นมาเนี่ยปีหน้าเนี่ยเรามองเห็นสัญญาณได้ไหมคะ
มองเห็นนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
แน่นอนคีย์สำคัญเลยอ่ะของมูดตลาดเนี่ยขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดอกเบี้ยชัดเจนแล้วเป็นดอกเบี้ยขาลง
อ่าฮะ
นะครับ เป็นดอกเบี้ยขาลง sideway down
อืม
อาจจะลงไม่ได้เยอะมากแต่ก็ sideway down
ค่ะ
นะครับ ลองสังเกตว่าทุกครั้งเนี่ยอย่าง ตลาดหุ้นถ้าเทียบกับดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะแปรผันผกผันกันเลย
อือฮึ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ย
ค่ะ
SET จะขึ้น นะครับเมื่อไหร่ก็ตามดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
SET จะลงนะครับก็เชื่อว่า
อือฮึ
ดอกเบี้ย มูดอะไรต่างๆเนี่ยครับจะดีขึ้น
ครับ
อือฮึ
นะครับ ครับแต่ตลาดกลางล่างเนี่ยก็อาจจะยังต้องเหนื่อยอยู่เพราะว่า
อือฮึ
อืม
คนซื้อบ้านเนี่ยต้องเก็บเงินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนจะเก็บเงินได้เนี่ยก็ต้อง เขาก็จะมีภาระหนี้ที่ต้องเคลียร์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งผมก็มองว่า
และ
ยังไงปีหน้าก็ดูสดใสกว่าปีนี้นะครับเพราะว่าปลายปีเนี่ย
ค่ะ
มูดมันออกมาละ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
อืม และสุดท้ายในส่วนของเราเองนะคะเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ถือว่าเนี่ยเราย้ายขึ้นมา SET แล้วนะคะเราจะมีมุมมองหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนอย่างไรคะ
ครับ ครับก็อยากให้นักลงทุนดูผลประกอบการของเราอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ติดตามผลประกอบการของเราเลย A5 เนี่ย เป็น เราตั้งใจมาเป็นซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่
อือฮึ
ของวงการอสังหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลประกอบการเราที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า vision กับแผนของเราเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้อง
อือฮึ
นะครับ
อืม
ครับก็อยากให้เห็น potential growth ของทาง A5 ครับ ก็อยากฝากหุ้น
ค่ะ
A5 กับนักลงทุนที่เน้นคุณค่าด้วยนะครับ
อืมอืม
ครับ
ครับว่าโอเค A5 ก็ต้องเรียนว่า PE ก็ยังต่ำนะครับแล้วก็
ค่ะ
performance ก็ยังดีแล้วเราก็เรียกว่าเรายังอยู่ เรายังเป็นบริษัทเล็กที่ selective
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นทุกตลาดนะครับเรา
ค่ะ
selective และเราโฟกัสในตลาดที่เป็น blue ocean ของเรา
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะอ่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสุภโชคมากๆเลยนะคะ
คุณด้วยครับ
ครับยินดีมากๆครับ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ